มาครับ มื้อนี้มากินต้มครับผม ต้มเครื่องในครับผม เครื่องในนี่สิมีตัวเดียวอันเดียวนำครับผม ให้เบิ่งครับ อันนี้ซื้อเนื้อที่ต้มมาเลยนะครับเด้อ ตัวเดียวอันเดียวกับเครื่องในพวกผ้าขี้ริ้วนะครับผม ถ้าซื้อมาต้มเองมันใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับผม เพราะว่าตัวเดียวอันเดียวมันเปื่อยยากครับ เคยกินบ่ครับผม ตัวเดียวอันเดียวคือหยังฮู้บ่ครับ บ่ฮู้สิบอกให้นะครับ มันก็คืออันนั้นของงัวครับผม อันนั้นแหละครับผม <laughs> เคยกินกันบ่ครับ มันสิกึดกึดคือเอ็นแก้วนี่แหละครับผม นี่เบิ่งครับ เบิ่งตอนใหญ่ๆ แซ่บครับ ผู้ใดมักก็แซ่บครับผม ใครเคยกินก็ต้องลองนะครับ แซ่บครับ กึดกึดคือเอ็นแก้วครับผม รสชาติเดียวกันเอ็นแก้วเลยครับ คันบ่ว่าแซ่บกว่าเอ็นแก้วครับผม อันนี้ซื้อมาต้มใหม่ครับ ถ้าต้มเองใช้เวลาโดนครับผม คือสิบ่ได้กินง่าย น้ำเดือดแล้วก็ลดไฟหน่อยหนึ่งครับผม อันนี้น้ำซุปนี่เขาปรุงเครื่องมาแล้วนะครับ ผู้ใดมักขมใส่ดีนะครับผม ใส่ดีหลายเอา ผู้ใดมักเปรี้ยวใส่บักนาวนะครับผม มักหลายก็ใส่หลายครับผม มักเปรี้ยวหลายใส่หลายเอา ปรุงมาแล้วก็ใส่พริกป่น หอมผักชีอีกรอบหนึ่งนะครับผม ปรุงใหม่เอา จะได้แซ่บตามรสชาติเจ้าของครับผม เบิ่งครับ โอ้ มีแต่ใหญ่ครับผม เป็นตาแซ่บขนาดครับผม ต้มเอ็นแก้วผสมเครื่องในครับผม มามาครับพี่น้อง มาครับ มากินข้าวกันครับผม มามาครับพี่น้อง